สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้าค่ะวันนี้นะคะโนอะนะคะอายุครบ10ขวบแล้วนะคะโนอะเกิดวันที่1ตุลานะคะก็คือวันนี้นะคะ
ノアも10歳。
ใช่เห็นไหมคะคุณลุงคุณป้าค่ะหลานนะคะโตแล้วนี่ค่ะโตยืนดีๆยืนเป็นปลาหมึกเลยตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะตอนนี้สูงประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยจะเท่าแม่แล้วนี่แล้วโนอะนะคะหนักจะหนัก40โลแล้วค่ะเห็นไหมคะตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยนะคะที่คุณลุงคุณป้านะคะคอยติดตามมานะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่องของขวัญที่พ่อแว่นนะคะเขาสั่งซื้อมาให้โนอะนะคะแล้วก็จะพาโนอะค่ะไปกินข้าวนะคะที่ร้านอาหารค่ะพ่อแว่นเขาก็จองไว้ให้นะคะฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะโอเคค่ะ
ほら、น้อง持ってこれ。
ไปด้านไหน โอ้ร้านเขาทำน่ารักดีนะลูกค้ามีแต่ผู้หญิง
うん。
<laughs> ที่พ่อแว่นเลือกร้านมาให้นะคะโนอาก็ชอบนะอร่อยไหมลูกซุปข้าวโพดซุปแบบเย็นเหรอ
うん。うん。
ซุปข้าวโพดเย็นค่ะ <laughs> น่ากินดีเนาะกาแฟของแม่ค่ะ <laughs> พ่อใส่นมใส่ให้หมดเลยเสียดายนม
お砂糖は
ใส่อีกช้อนหนึ่ง
พอไหม
<laughs> อ่า
いいか
อ่าโอเค
はい。はい。
สลัดมาแล้วอุ๊ยสลัดน่ากินจังเลยลูกมีไข่ด้วยนะลูก
だからハム、ハム。
ลองกินดูลูก
美味しそうだな。
เนาะผักดูแบบสดมากอ่ะ
うん。
อื
おいしい。
มอันนี้เป็นแครอทเนาะมีแฮมด้วยอ่ะน่ากินจัง
うん。
อืมโอ้สีสวย
いいな。
ไอเห็ดนั้นมันชื่ออะไรเห็ดทอฟฟิน
なんで、ถ้าเป็นトリュフไม่ใช่トリュフอันเนี้ยキノコธรรมดาเลยนะอาจารย์
อันนี้มัน น่าจะทอฟฟินนะ
キノコธรรมดาอันเนี้ย
ไม่ใช่อ่ะเห็ดหอมไม่ใช่แบบนี้
ใช่เหรอ
เอออันเนี้ยน่าจะเป็นเห็ดทอฟฟินดูลาย
น่าจะใช่ใช่ไหม อืม
ดูลายเนื้อก็ออกแล้ว
まあ食べるかほら。
เพื่อนๆดูค่ะพ่อแว่นนะเก่งในการใช้ช้อนมากเลยนะช้อนกับส้อมคีบโอ้โหโปรมากเลย
うん。
<laughs> โนอาค่ะเลิกเล่นเกมก่อนลูก
ほら、食べろ、ほら。
เกมไปเล่นที่บ้านเอาวางเอาเกมใส่ในเก็บไม่เล่นแล้วนะเกมอ่ะ
もうパックとかあれ来るから。
ถ้าจะเล่นก็เล่น
食べてから。
ไม่ต้องกินถ้ากินก็ไม่เล่นลูก
食べていいよ。
พ่อใช้จานนี้เลยก็ได้
そうなの？
กินซะลูก
ほら。
พ่อใช้จานใหญ่เลย
もうちょっと欲しいか？いるもっと。
อร่อยมากเลยเหรอลูก พ่อก็ยกจานไปใกล้ๆสิ ตักจะได้ไม่หก
いい？僕食べちゃうよ、あと。
เขาก็มีที่คีบให้นะเนี่ย
เดี๋ยวมีคีบใช้แล้วกัน
เออ กินเข้าไปจานใหญ่น่ะ
パスタがいいかんでもใช้เดียวนะ
อร่อยไหมลูก
うん。
ว่าใช้ทั้งช้อนทั้งส้อมสิลูกหนูดูพ่อสิว่าพ่อเขาใช้ยังไง ไม่เอาส้อมหมุนหมุนอย่างเดียวอะลูก
食べよな。
ส้อม spoon อะ
お。
spoon ช้อน ดูนะพ่อเขาสอนกินยังไง
そうそううん。見てみろ、ほら。どうやって食べてるか見ながら食べる。
เออหมุนหมุนแบบนั้นแหละ แล้วก็ตักขึ้นมาลูก อร่อยดีไหมลูก เดี๋ยวมีพิซซ่าอีกนะ <laughs>
これいらないからいいです。はい。
อันนี้ดีนะ
うん、じゃあ。
อ๋ออันนี้ก็น่ากิน <laughs> โอ้เขาให้ชีสเยอะมากเลยอะ พ่อแวนค่ะ ผู้เชี่ยวชาญชำนาญในการตักอาหาร
けど、
<laughs> น่ากินเนาะ อันนี้อะ
まあ、じゃあこれ好きな。うん。
โอ้ย หอมเนาะ
うん。
เส้นเขาดีเนาะไม่เละ
美味しい？うん。ノアは？美味しいか、ノア。
<coughs> โอ้ยพิซซ่าน่ากินอ่ะ ที่ญี่ปุ่นเขานิยมกินเป็นแบบว่าพิซซ่าแผ่นบางๆเนาะ
うん。ノア。
อ่ะหน่อยแล้วลูก ให้พ่อบริการให้
うん、ごめん。
ขอบคุณค่ะ น่าอุ้ยแป้งมันกรอบๆด้วยนะนี่ นิ่มๆกรอบๆอร่อยไหม แม่เสียดายนะฟันแม่เคี้ยวยากไปหน่อย
食べるか？
อืม อร่อยใช่ไหม
うん。
วันนี้พ่อแว่นใส่เสื้อสีขาวหล่อเลยค่ะแม่
พิซซ่าเมนจะอร่อยกว่า
<laughs> พ่อแว่นบอกพิซซ่าแม่อร่อยกว่าปากหวาน แม่แหม่มชอบพ่อแว่นใส่เสื้อสีขาวที่สุด
うん。
ใส่แล้วแบบเออน่ารัก น้องกินเยอะๆลูกนี่พ่อเขามีอันนี้ให้ราดด้วยนะ น้ำมันพริกอะลองดูสิเผ็ดไหม อุ้ยน่าจะหกเยอะนะ นิดนิดนิดเออ น่าจะสำหรับคนชอบเผ็ด พอ พอแล้วพอแล้ว <laughs> แม่แหม่มก็กินไม่ค่อยเผ็ดค่ะ แต่หอมพริกไหม
うん。
อ่า
おめでとう、ノアちゃん。
สุขสันต์วันเกิดลูก
ね。
เดี๋ยวไฟเขาจะดับเองนะ ลูกสาวแม่10 ขวบแล้วโตเป็นสาวแล้วค่ะ
プリン味の食べる。
หืม อ้าวกินได้แล้วลองกิน อร่อยไหม
นี่แก
これないの？
หืม
いいの？
อืมกินค่ะลูก
いいの？パンも食べちゃっていいんですか？ここにあるやついいや。うん。うん。
อืม
うん。じゃあ、ピンさん。
อืม
นี่อันนี้เป็นคาราเมลอ่ะ
ノアが嫌いなプリン。
คาราเมลเหรอลูก อือหือ
うん。
แม่เอาใช้มาสคอตมากินละ <laughs> เขาเขียน Happy Birthday สวยนะ
Happy birthday.
เดี๋ยวพ่อเล่นเปียโนให้ลูกใช่ไหม Happy Birthday อ่ะ <laughs> อิ่มอร่อยแล้วค่ะรอพ่อแว่นจ่ายเงิน โอ้พ่อแว่นค่ะ เขาสั่งของมาให้ลูกอ่ะ เป็นของวันเกิด เลโซ ให้แช่เย็น โอเคเดี๋ยวแม่แช่เย็นไว้ก่อนนะคะแล้วให้เดี๋ยวให้โนอามาแกะ นี่ค่ะพ่อแว่นเขาสั่งของขวัญมาให้ลูกเขา
あ、
ได้ให้ดู
キャラですか？
แกะดูซิมีอะไร
何が出てくるかな。
<laughs> โอ้ถุงใหญ่แบบนี้เลยเหรอ
うん、เป็นข้าว出してから全部中は全部順番に並べてくるね、ほら。
อะไรอ่ะ
เอา プリンが出てきた。
มีผ้าขนหนู
เป็นหนูของเต็มแล้วก็お皿。
อืม
ほらほらほら。ほらほら、グミ入れだって。
あ、これ食べるよ。
อะไรทำไมขนมเยอะเลยอ่ะกุมิเหรอ
มา グミも。
อ๋อ
มันเป็นถุงรวมๆแล้วก็แล้วแต่เขาจะใส่ให้เหรอ
ใช่グミทั้งหมด
โอ้
ตั้งแต่เรา全部食べちゃっていいか。
อ่า
ママ
โอ้
お
全部。
ย อะไรเนี่ย
あ、これも好きな。
グミサプリだって、グミビタミン C だって。
อันนี้คือ
グミビタミン D、グミビタミン、マルチビタミン、グミ。
รวมทุกอย่าง
一日2個までだって。
รวมทุกอย่างที่เป็นกุมิเหรอ
ใช่グミทั้งหมด
โหเนี่ยค่ะโนอาเขาชอบกินกุมิมากเลย
โอ้โหเนี่ย
พ่อแล้วลูกจะไม่อ้วนเหรอเนี่ย
อ้วนสิต้องแม่คำนった。โอ้こんなグミあったんだ、ほら。
何これ。
かけるグミだ。
โอ้ยทำไมโอ๊ตโอ๊ตกุมิอันนี้น่ากินจัง
食べたことない。うん。
อะไรอ่ะ
เนี่ย
อันนี้ที่ไหนグミที่ไหนชอบอ่ะกินได้ไหม
ほら。
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
待ってろ、ほら。
โอ้โหทำไมมันเดี๋ยวเดี๋ยว
うん。
พ่อซื้อเท่าไหร่เนี่ย
あ、อันนี้เหรอตอนดำสุดประมาณไม่ถึง9,000 อ่ะ9,000เยน
あ、餅がある。
9,000 เยน
ไม่ถึง9,000นะ8,900เลยนะ
โหตาย อ่ะอ้วนตายซะมั้ง
อืม
あ、これがいい。
ลูก อ่ะชอบอันนั้นเหรอ อันนี้ก็กุ
開けても食べてもいい？
อืม
อันนี้ก็กุมิเหรอ
แม่อันนี้กินได้ไหม
グミプッチョ。
กินได้เดี๋ยวแม่เลี้ยงไว้ให้
แต่อันนอกขนาดกินได้もいい？
โอ้โคโคโค
แล้วหนูไปนะ หนูไปนั่งกับพ่อไปนั่งกินไป โอ้โหตายแล้วลูกฉันจะอ้วนไหมเนี่ย
เนี่ยใช้ข้าวได้เลยเนี่ย
โอ้ยมันรวมกุมิทุกสิ่งอย่างค่ะเพื่อน
ข้าวสาร
うん、これ初めて食べるけどめっちゃ美味しい。
โอ้ おいしい
うん。
よかったね。
このグミめっちゃ美味しいな。
ๆโอ้ยกุมิโมโมะอันนี้น่ากินอ่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมีอันนี้ด้วย
แม่ชอบกิน
กุ มิบูโด
そう、油欲しいの
กุมิสับปะรดอันนี้ก็กุมิองุ่น
一個でどうやつだこれ。
องุ่นองุ่น
こんなゴミだって。
อะไรอ่ะ อือหือ
うん。นิดหน่อยก็พอพอ
แม่ชอบไหม
อืม
อืม
อันนี้อร่อยมากนะ
เด็กเขาชอบแบบนี้ อื้อหือ อันนี้น่ากิน
อันนี้อร่อยแม่กินได้สิ
อันนี้น่ากินพ่อ
อืม
เยอะมาก
อืม
全部で何個あって数えたか。
มันต้องแช่เย็นด้วยนี่ใช่ไหมพ่อ
5、6、7、8枚。13、14、15、16、17、18、19、20、21、22, 23, 24, 25, 26、
โอ้โหรวมกุมิทุกอย่าง
27、28、
ไอ้กุมินี่มันบริษัทเดียว
29、น่าจะประมาณ40กว่าเลยนี่ไง
40 ชนิดเลยเหรอ
อืม
พ่อมันบริษัทเดียวกันปะ
บริษัทเดียวกันสิยูฮามิคักโตอ่ะ
โอ้โห นี่แค่บริษัทเดียวมีผลิตภัณฑ์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่โอ้ไม่เคยเห็นก็มีนะรสชาติ
อืมโอเค
อืม เพื่อนๆอันนี้น่ากินอ่ะ
อาที่ グミที่ไหนชอบอ่ะ
โอ้พ่อก็สรรหาไปซื้อเนาะ
อืมใช่
แม่มากินลองดูสิอร่อยมากอ่ะ
อันนี้ก็売り切れเร็วๆนะเห็นเนาะ
นี่ขายหมดเร็วเหรอ
อ๋อให้หมดแล้วของก็ชอบก็เลยไม่ทันละ
ลูกเล็กๆน่ารักเลย
อร่อยไหม
นี่ก็กลายเป็นธรรมดาสิไม่ตอนนี้
ประเด็นว่าよく買ってるの。
うん。
ขอบคุณพ่อหรือยัง
うん。ขอบคุณค่ะ
うん。
ขอบคุณค่ะ อันนี้มันต้องแช่ตู้เย็นด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องแช่
แล้วถ้าแช่ต้องแบบใส่ถุงอ่ะ
อืมไม่ต้องมาที่นี่
ไม่แช่เย็นเหรอ
แช่เย็นก็ได้ใช่ไหมแช่เย็นปากได้สิ
อืม
ว่าลองๆอ่ะดูมีกับติดใช่ไหมพอดีข้าส่งมาแบบนี้แหละอืม
เดี๋ยว เดี๋ยวเหนียว อุ้ยอันนี้แปลกดีนะเนี่ยโนอ่ะดูดิมีเหมือนเปลือกแข็งๆแต่ว่าข้างในเป็นกูมิเอออันนี้น่ากิน
อืม นี่จะมา わまだまだ
うん。
โอ้ยแม่กินหมดแล้วถุงหนึ่งนี่อ้วนแน่ๆเพื่อนๆคอยดู
อ๋อตึงหนึ่ง133อ่ะไม่เป็นไรไม่วันหรอกเอาตัว食べるんだ
これ、
ฮะ
もう、これちょっと食べる。
これな、これカロリーはうん、これカロリーちょっと多いな。
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนจะกินอ่ะวันไหนจะกินต้องขออนุญาตแม่ก่อนนะ
うん。
กินตามใจไม่ได้นะอ้วน
あ、お皿に入れてめ、ほら。ทำให้แบบนี้แค่คำนだ。
อือหือ
お皿に入れてあげるの、こうやってほら。いいか、お皿でほら。こうやって食べるの、ほら。これグミ皿だって。
อ๋อเขาแถมจานมาให้
お皿もうまくほら。
うん。
おしまい。これで。
うん、わかった。
แม่ちょっと、แม่ちょっと。
เออกินเวลากินให้กินแค่นี้นะ
うん、ちょっと。
โอ้อันนี้ก็กินได้อีกนานเลย
อันนี้เฉพาะที่関西やขายอะขายที่โอซาก้าแถวนั้น
อ๋อ
แล้วก็ขายที่อันน่ะ四国はไม่ไกลแถวนี้นะ
โอ้แหมมีแบบว่าขายเฉพาะ
อืม
นี่ด้วย โอ้ย
ดูสิอันนี้วิตามินอ่ะวันละ2เม็ดนะกินได้
อ๋ออันนั้นเป็นกูมิที่ผสมวิตามิน
วิตามินดีอันนี้เป็นเทสบุนอ่ะดูสิ
โอ้เพื่อนๆดูดิ
グミサプリ
มีกูมิที่ผสมวิตามินด้วย
วิตามินซีด้วยเนี่ย
อันนี้ก็กูมีวิตามินซีโอ้เลิศเนาะ
โอ้โหตลกว่ะแล้วก็อันนี้グミマルチビタミンอ่ะเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเวลาจะกินต้องขออนุญาตแม่ก่อนนะ
อืม
หยิบกินเองไม่ได้นะเราอ่ะ
うん。
เก็บก่อน
うん。
แช่เย็นไว้
อืม
小グミめっちゃうまい。
อร่อยอ่ะ
このグミが一番美味しいかも。
อันไหน
ね。
นุ่มๆดีอันนี้เป็นองุ่น
ほら、これいるか
あ、じゃあ、
これいるかの。
อันนี้ じゃない、可愛くない。
<laughs>
うん。
อันนี้เดี๋ยวแม่
あ、
เอาไปแช่เย็นให้หมด
うん。
これタオル使えるじゃん、これ運動で。
うん、気持ちいいし。
シャオリンさ、ほら。最高じゃん、これ、ほら、多分バドミントン使いたいじゃん、これ、ほら。お、いけてるじゃん、これ、バドミントン、ほら。あ、にやにや、は、ね。
いらない。
ใจดีจัง
お、ならついに、ほら、キャラクター、ほら、キャラクター組や。ほら、宇宙人みたいなキャラクターついてるほら。ほら、かっこいいのかけてみろ、これ、ほら、見てごらん、鏡。
สวยดูสินะสวย
ほら。おー、すごい、ほら、グミだよ、お前、グミになっちゃった。
ขอบคุณพ่อดีๆยังไหว้ด้วยสิ ไม่เห็นไหว้เลย ไปไหว้ใกล้ๆหน่อย ขอบคุณค่ะ
ありがとうは。お勉強いっぱいするな。
อืม
ขอบคุณค่ะไหว้สวยๆสิลูก
ขอบคุณค่ะ
よし、毎日5 時間勉強だって。
เออ
เย้
<laughs>
นี่ค่ะพี่จินะคะก็อยู่กับโนอามาตั้งแต่โนอาอยู่ในท้องนะคะ ตอนนี้พี่จิเนี่ยอายุ 12 ปีแล้วค่ะ นี่ยังรักน้องเหมือนเดิม คลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามนะคะ จนจบคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ